โอ้โห ไปตามหามาให้จนได้ครับกับเจ้า Gmax โทมาน่าทอไซครับ ตัวนี้นี่ตัว limited ด้ามลายทหารครับสวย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 ๆแน่นๆ เหนียวเหนียวจุกจุกๆเลยครับตัวนี้ครับอ่ะเรามาเริ่มมันก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นทอไซนะครับตัว limited นะครับด้ามลายทหารนะครับใส่ตูดแฉกมาให้เรียบร้อย นะครับด้ามลายทหารนี่ก็ปัด shape มาให้อย่างดีครับสวยมากสวยมาก resist แต่งนะครับและข้อสำคัญ blank ตัวนี้คือ blank เจ้าทอไซตัวแรกครับ blank ทอไซตัวแรกที่ทุกคนแบบตามหาทุกคนบอกว่าตัวนี้มันเหนียวสุดแล้วพี่มันเหนียวแม้น้ำหนักมันจะเยอะนิดนึงแต่ว่าความเหนียวคือโคตรเหนียวโคตรโหดนะตัวนี้ถ้าไม่เอาเป็นว่า ลูกค้าผมมาปิดประตูรถนี่มันยังไม่หักเลยแม่งโคตรเหนียวจริงๆตัวนี้ครับ นะแล้วก็ใช้งานแบบสมบุกสมบันครับลุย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 นะครับหลายคนถามว่าพี่ทำไมมันต้องใส่ตูดแฉกนะครับเพราะว่าตูดแฉกเนี่ยเวลาเราไปเสียบกับกระบอกข้างเรือนะครับรอกมันจะได้ไม่พลิกไปพลิกมานะครับเพราะว่าตัวเนี้ย Gmax เขาออกแบบมานะครับให้มันเป็นคันอเนกประสงค์นะครับ jigging ได้ลอยสายอินทรีได้นะครับลงงานหน้าดินได้นะครับ ผมไปรื้อเจอนะครับมีแค่เบส PE 1-3 นะครับสีแดงเนี่ยเหลืออยู่8คันนะครับสีแดงเนี่ยเหลืออยู่8คันนะครับ PE 13 ความยาว6ฟุต3ท่อนเดียวนะครับใช้เหยื่อเริ่มต้น30ถึง ดูแป๊บนึงลืม30ถึง150กรัมนะครับนะเด้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูสีดำบ้างสีดำบ้างนะครับใครที่ชอบแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับดุดันไม่เกรงใจใครจัดสีดำได้และผมบอกได้เลยว่า blank ตัวนี้เป็น blank ตัวสร้างชื่อให้กับ Gmax นะครับมันโคตรเหนียวอ่ะมันโคตรเหนียวมันโคตรถึกมันโคตรทนนะครับนะให้ดูอีกทีนึงนะ ไกด์วนนะครับไกด์วนรอบคันนะครับฉะนั้นลูกค้าได้ไปไม่ต้องโทรมาว่าร้านนะครับว่าทำไมพี่ไม่ดูไกด์ให้ผมก่อนเลยไกด์มันบิดไปหมดเลยแล้วผมจะใช้งานยังไงย้ำนะครับ ไกด์วนรอบคันนะครับบิวไกด์วนรอบคันมาให้นะครับไม่ต้องพิมพ์มาว่าแอดมินผมนะว่าทำไมไม่ตรวจสอบคันเบ็ดให้ดีก่อนนะครับนะหลายคนครับโทรมาชงเช้งชงเช้งก่อนเลยนะครับพอให้ไปเปิดคลิปดูแค่นั้นแหละ นะครับน้ำตาจะไหล โอเคก็มีทั้งหมด2สีนะครับมีเวทเดียว PE 1-3 นะครับความยาว6ฟุต3ท่อนเดียวนะครับ ปกติอยู่ที่1290นะครับปกติอยู่ที่1290แต่วันนี้จัดโปรให้ดูดิโคตรเด้งอ่ะโคตรเด้งโคตรเด้งผมแนะนำเลยใครที่ชอบเด้งเด้งเหนียวเหนียวเด้งเด้งเหนียวเหนียวเนี่ยแนะนำเลยแล้วเอาไปลอยอินทรีโคตรมันนะครับนะ1290ครับวันนี้เราไม่ขายครับเอาไปเลย990 บาทครับ 990 บาทครับ ค่าส่ง EMS 200 บาททั่วประเทศไทยนะครับ ค่าส่ง EMS รวมค่าท่อนะครับ 200 บาททั่วประเทศไทย นะครับ เหลือน้อยครับ สีแดงเหลือ 8 คัน สีดำน่าจะ 6-7 คัน ถ้าจำไม่ผิดนะ เหลือแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็รีบจัดนะครับ 1 ท่อสามารถใส่ได้ 2 คันนะครับ 1 ท่อสามารถใส่ได้ 2 คันนะครับ จัดไปเลยครับ 990 บาทครับ 990 บาทครับ ค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย 200 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ทัก inbox แอดมินด่วนๆนะครับ เพราะว่ามีน้อยมีน้อยนะครับผม แนะนำให้เก็บเลยครับ หมดนี่ไม่มีแล้วนะครับ หมดนี่ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีเพิ่มไม่มีเติมแล้ว เพราะว่าไม่รู้จะไปเอาจากไหนมาให้แล้วนะครับ โอเค งั้นก็ลาไปก่อนนะครับ